Yes! Oh my god, yes!
I want to know where I can go.
โอเคมาสอนเล่นลูน่ากันดีกว่า คลิปนี้นะ โอเค เรามาเริ่มที่ Class Passive ของลูน่ากันก่อน Annihilator ของลูน่าเนี่ย มันจะเปลี่ยนการลดการต้านทานธาตุต่างๆของทีมเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟ น้ำแข็ง ธาตุมืดหรืออะไรก็ตาม ที่ทำใส่ศัตรูเนี่ย กลับมาเป็นธาตุกลางให้ลูน่า หรือถ้าพูดภาษาง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนเป็นธาตุวอยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ทีมผมมีวัตานาเบะซึ่งเป็นแทงธาตุไฟเนอะ แล้วลูน่าเป็นธาตุวอยเนี่ย class passive ลูน่าก็จะเปลี่ยนไอ้ธาตุไฟของวัตานาเบะเนี่ยให้กลายเป็นธาตุวอยให้ลูน่านั่นเอง ก็คือจะเปลี่ยนจากการลดต้านทานธาตุไฟของมอนเนี่ยกลายเป็นลดต้านทานธาตุกลางให้ลูน่าใช้นั่นเอง แต่ถ้าเรามีลีฟก็คือจะเป็น buff damage ธาตุไฟนะก็จะเปลี่ยนเป็น buff damage ธาตุกลาง พอลูน่าใช้มันก็จะกลายเป็นธาตุวอยนั่นเองครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาลูน่าเนี่ยไปตีธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุวอยนะ ต่อไปครับเป็นเรื่องอาวุธนะอันนี้ก็ ต้องอธิบายหน่อยนะ อาวุธ 6 ดาวนะครับ ความสามารถของอาวุธ 6 ดาวผมจะสรุปสั้นๆเลยก็คือ มันจะใช้ลูกแก้วน้อยลงนะครับ ก็คือลูกแก้วหลังจากกด 3 ลูกนะครับ จะกลายเป็น matrix แปลว่าจาก 3 ลูกก็จะกลายเป็นกดลูกเดียวนะครับในครั้งต่อไป แล้วก็สามารถเข้า ulti ได้ไวขึ้นนะครับ เนื่องจากเราจะเก็บเกจ ulti ได้ไวขึ้น แล้วถ้าเกิดเรามี 6 ดาวเนี่ย เราก็สามารถวน ulti ได้ 2 รอบเลย แต่ลูน่าต้องเป็น 2S ด้วยนะ ดังนั้นใครที่อยากจะเปิดอาวุธก็ตามสบายครับผม โอเค ต่อไปเรามาสอนเล่นลูน่ากันดีกว่าว่ามันกด combo ยังไง ลูน่าเนี่ยเล่นไม่ยากอย่างที่คิดนะ เล่นง่ายมาก ขั้นแรกเราสลับตัวลงมา เพื่อเก็บเกจกงจักรข้างล่างเห็นไหมมันจะขึ้นมา จากนั้นเราก็กดลูกแก้ว 2 ชุดนะครับผม แล้วเราก็กดโจมตีค้างจนเกจข้างล่างเต็ม อย่างนี้ จากนั้นเราก็กด ulti ครับ กด ulti สำหรับ 2S เนี่ยมันจะกลายเป็น off matrix นะ แต่ถ้าเกิดเป็น S เดียว ตรงนี้ก็จะเป็น off ธรรมดา แล้วเราก็กดไปครับ กดจนหลอดเกือบเต็มครับ พอเกือบเต็มแล้วเนี่ย เรากดชาร์จตี ปึ๊บชาร์จตี มันจะเป็นท่านี้ จากนั้นเราก็ ulti ปิดงานครับ เรียบร้อย อันนี้คือเป็นแค่ใช้อาวุธ 5 ดาวนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีอาวุธ 6 ดาวเหมือนกัน แต่ผมจะเขียนไว้ให้นะว่าอาวุธ 6 ดาวมันทำอะไรยังไง ต่อไปเมื่อกี้เป็น ulti แบบกดทีเดียวนะ มันจะมี ulti แบบกดค้างครับ ก็คือก็แค่กด ulti ค้างเลย มันจะเป็นท่านี้ เห็นเกจข้างล่างไหมมันจะค่อยๆลด มันจะค่อยๆลดตามระยะเวลา สิ่งที่เราต้องทำในร่างนี้คือเรา ตีกับกดลูกแก้วไปเรื่อยๆ ก่อนที่หลอดมันจะหมด จากนั้นเราก็กดตีค้างครับ แล้วเราก็กด ulti ก็คือเรากดตีปกติกับกดลูกแก้วเนี่ยจนเกจ ulti มันเกือบเต็มแล้วเราก็กดตีค้างเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากออกร่างนี้เนี่ย orb มันจะหายหมดเลยนะ เพราะว่าไอ้ถ้ากด ulti ค้างเนี่ยมันเอาไว้สลับ burst boss นะ ซึ่งความแตกต่างก็คือตามนี้เลยครับ ulti แบบปกติคือจิ้มทีเดียวเนี่ยมันจะ ใช้ในการเล่นทั่วไปมากกว่าเนอะ แล้วก็ ulti ที่2มันจะแรง ถ้า ulti แบบกดค้างเนี่ยมันจะเร็วนะครับ มันเอาไว้ฆ่าบอสตัวเดียว เพราะว่า orb มันจะหายด้วย ดังนั้นก็เลือกเอาตามด่านที่เพื่อนๆเล่นได้เลยครับ แล้วก็ตอนกดตีค้างเนี่ยมันหลบอัตโนมัติให้ด้วยนะ เราสามารถกดตีค้างจนเกจเต็มอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการประหยัด orb นะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ แล้วก็แค่ทำแบบเดิมครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เกจมันเกือบเต็ม แล้วกดตีค้าง แต่สังเกตว่าถ้าเราไม่กดลูกแก้วให้มากพอเนี่ย stack มันจะไม่เต็ม 300 ครับ ulti มันก็จะเบาลง ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ทำแล้วเกจเต็มหรือเปล่า แล้วลูน่าเนี่ยสามารถ cancel animation ได้นะ โดยการกดพุ่งอย่างนี้ครับ ก็คือเรากดลูกแก้วแล้วกดพุ่ง แล้วก็ไอตอนชาร์จตีเนี่ยให้กด ulti ขัดไปเลยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ มันทำอย่างนี้ได้เลย ร่างนี้ก็เหมือนกันครับ กดลูกแก้วแล้วก็พุ่ง กดลูกแก้วแล้วก็พุ่งครับ แล้วก็ไอเกจชาร์จตีก็เหมือนกับร่างแรกเลยครับ พอชาร์จตี ปล่อยมาปุ๊บถ้า ulti ขึ้นก็กด ulti เลย แล้วก็ระเบิด ตูม เรียบร้อยครับ เห็นไหม combo ง่ายมากลูน่า ต่อไปเป็น rank นะครับ หรือก็คือพวกระดับตัวละครว่า แต่ละระดับเนี่ยมันต่างกันยังไง เริ่มจาก S5 ก่อนนะครับ ก็คือ ในร่าง 2 นะครับ กดตีค้างกับกด ulti เนี่ย มันจะสามารถกด QTE ได้ครับผม ส่วนใน 2S เนี่ยก็คือจะบวก damage นะครับ แล้วก็ Orb Matrix จะฟรีหลังเรากด ulti ครั้งแรกนะครับ ถ้าจะปั้นก็ปั้นไว้ประมาณ 2S นี่ก็กำลังดีครับผม ต่อไปเป็น SS3 นะครับ ก็บวก damage ulti แล้วก็ไอที่หลบอัตโนมัติระหว่างตีค้างเนี่ยมันก็จะได้ stack กงจักรเพิ่มด้วย แล้วก็ไอตอนที่กด ulti ค้างเนี่ย orb มันจะเป็นกรอบสีขาวนะเราก็จะได้ orb ตรงส่วนนั้นเพิ่มด้วย ก็ต่อไปนะเป็น 3S นะครับ stack เก็บไว้ขึ้น 2 เท่า 300 ขึ้นเป็น 600 นะครับ แล้วก็ทำให้ตีเกาะวอยของมอนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เกาะวอยคืออะไร คืออันนี้ครับ ที่เป็นเกราะสีม่วงๆอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็สำหรับปลาวาฬนะครับ เป็นพวก 3S ขึ้นไป อันนี้ก็คือแล้วแต่ใจศรัทธานะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีสายเติมธรรมดาเนี่ยก็ไม่แนะนำนะ ต่อไปก็เป็นการปั้นตัวละครนะ ปั้นตัวละคร Memory นะครับเป็นเซตนี้เซตเดียวเลย จะเป็น Cleopatra กับ Cotty นะครับ ส่วน Resonance อันบนนะครับจะเป็น Attack ส่วนอันล่างก็จะเป็น Ulti หมดเลย ไอ้ Attack เนี่ยคือ Attack กับอะไรก็ได้นะครับ ส่วนอาวุธเนี่ย <laughs> คือผมยังมี 6 ดาวนะ จินตนาการซะว่านี้คือ 6 ดาวแล้วกัน พวกอาวุธ 6 ดาวของ Attacker มันจะเหมือนกันนะ โอเค ที่ Harmony เนี่ยก็คือเป็น Harmony Cotty เพิ่มไปอีก 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ส่วนของ Resonance เนี่ยก็ใช้เป็น Deadline Timing นะครับ ในคอนเทนต์ทั่วๆไปนะ แต่ถ้าเกิดเราจะมาตีบอส Pain Cage หรืออะไรก็ตามเนี่ย อยากให้มันตายไวๆก็ใช้เป็น Glorious Afterglow ครับ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของทีมนะ ไอ้ skill Leader เนี่ยใช้เป็นลูน่านะครับ ผมลืมเปลี่ยนนะในคลิป ส่วนตัวของเริ่มเนี่ยไอตัวเริ่มที่ลงสนามเนี่ยใช้เป็นตัว Support นะหรือก็คือ Amplifier นั่นแหละ ตัวของ Support เดี๋ยวเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เอาตัวที่เราปั้นมาเยอะที่สุดนะครับ ที่คิดว่าตัวนี้แหละเก่งสุดแล้ว ถ้าเกิดให้แนะนำก็จะเป็น Leaf ครับผม แล้วก็มีไอล่านะสองตัวนี้แจกฟรีด้วยนะครับ เลยค่อนข้างแนะนำเลย ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อลิสานะ เพราะอลิสามันเป็นกายภาพมันไม่นับเป็นธาตุเนาะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่อง build นะ support เนี่ย build เหมือนกันหมดเลย จะใช้เป็นเซตนี้ก็ได้ หรือว่าเซตนี้ก็ได้ คือมันมีหลายแบบเนะเอาเป็นว่าผมให้เซตที่สามารถใส่ได้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็แล้วกัน ส่วน Resonance ก็ตามนี้เลยครับ ต่อไปเป็นแทงนะครับ เอาเป็นของแค่วัตานาเบะก่อน ถ้าเรามี Harmony เราก็ใช้เซตนี้ครับ ส่วนถ้าเกิดเราไม่มี Harmony ซึ่งก็จะเป็นคนส่วนใหญ่นะ ก็ใช้เป็นเซตคอตตี้ครับผม คอตตี้เอามาช่วยเรียนตินะ ก็จะใช้ multi ได้หลาย ๆ รอบ Resonance ก็ใช้ตามนี้เลยครับ orb สีแดงแล้วก็ class skill หรือไม่ก็ ulti แล้วถ้าเกิดเราไม่มีวัตานาเบะหรือว่าตัว support ทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับ ไอตัว 2 ตัวที่แจกฟรีใหม่เนี่ยก็สามารถใช้ได้ โอเค เริ่มพูดทีละตัวนะ เริ่มจากเท็ดดี้ก่อนแล้วกัน เท็ดดี้เนี่ยแจกฟรีจากอีเวนต์แล้วก็ร้านค้าใน event shop ของลูน่าเนอะแต่เนื่องจากว่าตัวของเท็ดดี้มันเป็น support นะครับ ก็อาจจะไม่ได้แรงเท่า Amplifier แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ต่อไปเป็น Bridget นะครับ เรียกได้ว่ามองข้ามไม่ได้เลย ถ้าเกิดเป็น SSS เนี่ย แล้วก็บวกกับ Memory ชุดนี้เนี่ย จะทำให้ลดเกราะได้ 45%นะครับ เท่ากับตัววัตานาเบะเลยสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่ได้มีตัววัตานาเบะเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าปั้นไปได้เลย ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครไม่ได้มีงบสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ย ให้ความสำคัญกับการเปิดอาวุธก่อนเสมอนะครับ เอาตัวละครมาตัวหนึ่งอัพเศษขึ้นเป็น 2S จาก Pain Cage แล้วก็สุ่มอาวุธครับ ลูน่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีกับผู้เล่นใหม่เนอะเพราะว่ามันไม่จำกัดว่าเราต้องมีตัวละครนั้น ตัวละครนี้ คุณแค่มีแทงสักตัว มี support สักตัวอย่างที่บอกเนอะว่าคุณสามารถใช้บริเจตกับเท็ดดี้ ซึ่งเป็นตัวแจกฟรีในตอนนี้เนี่ยเล่นด้วยกันได้เลย มันค่อนข้าง friendly กับผู้เล่นใหม่นะ ดังนั้น ผมก็อยากให้เปิดนะ มันเป็นธาตุใหม่ด้วยแหละ แต่สุดท้ายเกมนี้ก็ based on ความชอบครับผม ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่เปิด ถ้าคุณอยากได้ตัวละคร patch หน้ามากกว่า แล้วรู้สึกว่าคุณสุ่มไม่ทันแน่นอน คำนวณแล้วสุ่มไม่ทันก็ข้ามครับ โอเค ต่อไปผมอยากถามความคิดเห็นของคนที่ดูคลิปหน่อยครับว่า คลิปเนี่ยมันเป็นคลิปแรกที่ผมทำไกด์แบบตัวละครแบบแค่ตัวละครเลยขนาดนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกับที่ผมดูคลิปแบบมาหลาย ๆ คลิปเนี่ย แล้วก็มาอัดรวมเป็นคลิปเดียวเนี่ย ผมเลยอยากทำให้มันกระชับขึ้น ไม่อยากให้มันยาวมาก ก็เลยพยายามทำให้มันจบให้เร็วที่สุด แต่ผมก็อยากถามคนหน่อยครับว่าคลิปมันดูเร่งไปหรือเปล่า มันดูแบบยัดเยียดเกินไปไหม ความคิดเห็นของทุกคนมีประโยชน์กับผมหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วนะว่าผมตอบทุกเมนต์จริง ๆ เพราะว่าช่องเรามันช่องใหม่อะนะ ผมก็อยากจะฟัง feedback จากทุกคนให้มากที่สุด ดังนั้นก็ถ้าใครสะดวกก็อยากให้รบกวนช่วย Comment ความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปด้วยนะครับว่าเร็วไปไหม หรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหน เพื่อที่คลิปหน้าผมจะได้ปรับปรุงนะครับทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกสำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนดีกว่า ขอบคุณครับ